วันนี้บ่าวกางเกงช้างก้ามทองจะมาโชว์สเต็ปจับปืนอาร์ตยิงดากพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งเอาห้าขวดดาก
นอนคู่กระโดด สวย
โอ้มันชุบแล้วบ่
อุ้ยแล้วสวย
เฮ้ย
แล้ว
บักปอบนี่มาแต่หึงอะแต่ว่าวงแรกมันชุบเร็ว ซีมหาตัว
โดนแล้วนะเออ เออเขายิ่งบอดเจ็บเลย
ดาวดาวดาวบักห้าดีดาว ดาวสอง
โอ้ยบ่เจ็บ มันก็ยิ่งแม่นแต่ว่าแบบ คล้ายๆแบบเขาแบบว่ามีหมวกมีอย่างบ่
Double kill.
อ่าบักปอบ
แห้งผู้ลังคนเขาก็ดูแลเจ้าของหลายดีนะ
ไม่มีห้อยตีนป่ะอาม ตัวไก่ฟังรถไถสองแปดห้า สุดระยะบ้านไหม
พบศัตรูแล้ว
เอาไปนึง
Triple kill. Quadra kill.
สวย
ในเมืองในเมือง แป๊บหนึ่ง นี่
มองตัวมองตัวไง
พบศัตรูแล้ว
อยู่บางนี่เขาเห็นตัวหนึ่ง
มองตัวมองตัว
มันบังกันบังมันแม่ห้อยตีนน้ำตัวมันเทิงหัว ดาวดาวดาว
Dominating.
อยู่ในเมืองแหละในเมืองแหละแต่ว่าเขาไม่ได้เข่าเธอนะใจเย็นนะ โอ้ยเขาอยู่มุมผีเด้อสู โคตรหลายสูยายาหลายอีดิ
ไอ้มันแบบดึงไปบ่ใส่บัตร
ดึงแซ่
สี่หาตัวเลยสี่หาตัวเลยมาแม่ใจเย็นแย่เข้าไปแย่เข้าไปหลายอีดิ
มันอยู่ใส่บัตรนะ
สี่สี่ตัวสี่ตัว ดาวอีกนึงมันสี่ตัวมันสี่ตัว
ขอบคุณครับ
ดาวสองดาวสองบอกฟังเขามันสี่ตัวแต่ว่าดาวแล้วดาวอีก ว่าอะไรวะ
ดาวไม่หนีตายแน่ไม่หนีตายแน่
อยู่อยู่นี่สามตัวนะเขาสามตัวนะคนละตีนะระวังนะ
เอาป้องกันได้ว่ะ มันปรับเอียงว่ะป้องกันไหม
สวย ดาวพร้อมกันดาวพร้อมกัน โอ้
เดี๋ยวดาวสามรอบแล้วซึ่งหนีชุบกันได้ตลอดเลย
เอาขึ้นมาจ่อซอยแน่ขึ้นมาจ่อซอยแน่โอ้ยนั่งเก็บของ <laughs> โอ้ย
ผมมีกระสุนผมมีกระสุน
แล้ว
ผมมีกระสุนปืน
Unstoppable.
ไอ้มีรถมาไอ้มีรถมา
สูระวังนะสูมันไหลอีหลีเด้สูสูไหลไหลไหล เดี๋ยวอืมก็จะไปกูจะไปชุบมูจังไหนวะ ห้อยตีนห้อยตีนนั่นน่ะ
ดาว
Rampage.
แสดงว่า
สองนี่นี่ดาวสอง
แป๊บนึงชุบมูได้วะ
เจ็บเจ็บหลายเจ็บหลาย ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
แข็งใจไว้นะสู แข็งใจไว้นะฟังพุ่นซอยกันนะฟังพุ่น
มีอีกอีก มีอีกก็เพีย
ดาวดาวดาว มาดาวนะมาดาวนะนี่
โอ้บัก
ไม่จีนคอยบอกร้ายยังไง
ในเมืองนี่พ่อได้เบิดอยู่ถู
แต่ไงหันมาทางข่อยนะ
แป๊บแป๊บนึงเอา
ตายแล้วบ่บอกเมื่อกี้
มัน
Killing spree.
ยึดไปบ้านแล้ว
โอ้ยดีเลย
มันดาวแล้ว มันดาวแล้วไอ้โมแม่มข้างล่างบ้านมันดาวแล้ว
ไผก็ได้ได้ผู้นึงได้ผู้นึง
มันมันถืออีกตัวนึงยิ่งอ่ะ
มันจะใส่ทางเรื่องบ้านบ่
อยู่ข้างล่างไงมันอยู่ข้างล่าง
ได้สองแล้วได้สองแล้วแป๊บนึงไปวดชุบกัน
เอาว่ากันยังไง
มันยังอยู่วะ
มันตีเข้าไปหานาเจ้าละ
แป๊บนึงพัดยาก่อนเจเนาะอุ้ยเกือบบหลอดแบบเอ้ยดีแล้วดีแล้วถึงอ๋อถือว่าทำดีที่สุดในโลกสูแม่มันเลยวะ
มีสอมกอปะ
ชวนเบอร์หนึ่งยิงกันแน่เนี่ย
อะไรวะ
ยิงกันแน่อยู่หินอยู่หิน
หลังเขายังไงหลังเขา
อยู่หินน่ะเบอร์หนึ่งอ่ะอยู่หินข้างหลังอ่ะ
แบบ
ตัวเดียวตัวเดียว
แป๊บนึงนะเอาไหม
Killing spree.
อ๋อแตกมาละ
บักไอ้ว่าดาวบักหินยังอยู่เลยเนาะ
อยู่สะพานอยู่ตัวเนี่ย
ถูกมันดันเข่าว่าน้ำเฮานี่หลายเลย
อยู่สะพาน
Killing spree.
ใจเย็นเนาะถึงอยู่ไหนขึ้นเมื่อกี้ฟังไหน
โอ้กระสุนเหมือน
ปาดขึ้นหลายเดี๋ยวสัว ผู้ใดตึงอีกแล้วเอาเอากันได้ปะผู้ใดตึง <laughs> ตึงอยู่ไหน สวยขึ้นมาบีเด้อ
<laughs> เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
โอเคโอเคได้ปะได้ปะ ตัวอยู่ไกลปะ
กระสุนปืนข่อยเบิดแล้ว
ผมบ่มียา
อ๋อมาอย่าหน่อยอยู่อยู่ก่อนเนาะใจเย็นเนาะอ่า
ไอ้ขวามือมีตัวเด้อ
โอเคโอเค
โอ้ปาดถั่วอีเฮ้อนี่ โอ้
ว่าขันเขาอยู่สูงๆนี่ได้เขาได้เปรียบได้ยุ่งสูงเนี่ยเดี๋ยวนะ
ยคนถ่าย โอ้ดาว ไปเฮ็ดหยังบ่ได้เลย
มันหลายสุดเออมันหลายเออสุดมันได้เออตัวขึ้นตายอีกแล้ว
ใส่พวดใส่ขวาเลย
โอ้ยห่าบ่ตาย
มันใส่ขวาเลย
อย่าพาเอออย่าพาตายเออกูบ่ไหวแล้วสู้ไอ้วอเบิร์ด หลายอยู่เทิงไว้เฮาอยู่เทิงไว้แหละอยู่ไว้รถเฮาอยู่ไว้อยู่ไว้เอออยู่ไว้อยู่ไว้
บ่ได้ว่าบ่เอาเป้าขอนมานี่ damage บ่ยิงเขาบ่ตายเลย damage มันพอกระเทือน
มันมันออกจากนี่ไปหรือมันเข้าในบ้านละ
อย่างงี้ได้บาดอ๋อมาคานเลี้ยนใส่ระเบิด
ฉันต้องการกระสุน
เฮ้ยกูไปกดระเบิด มันจะขึ้นมามันจะขึ้นมาละมันจะขึ้นมา มันจะขึ้นมานะมันอยู่ใต้ตีนเขาเนี่ย เนี่ยเขาดักเอาตาทางขึ้นนี่ก็พอละมันอยู่ใต้ตีนเขา เอาอีห้าอยู่นี่ก็นี่ สวย
สวยชูเขาชูเขาไอ้แก กิ้งเข้าไประเบิดกิ้งเข้าไปอีห่าบึงอะไรมันมีของกับบักลายนึงนะ นี่บ้านหลังนี้อีบึงอีบึง
ใต้ใต้ตีนเขาสูใต้ตีนเขาไหลอยู่เด้
พุ่นพุ่นพุ่น เห็นปะมังแอรับมังแอรับอ่ะ โอ้นี่จะดาวไปครับ
ใต้ตีนเขาแบบเดี๋ยว เออปล่อยมันใส่กันไปปล่อยมันใส่กันไปปล่อยใส่กันไปละ
ของของ เอาเลย
ไอ้วอยเบิร์ดละ
เก็บปึ๊บมูเห็นละ โอ้เอาดาวดาว เออ เอาดาวเอา เอาไฟพญานาคอีห่านั่นเห็นแต่หัว เออตัวโมเสย ไฟพญานาคนี่กระสุนบักเจ้าขึ้นด้วย
โอ้โหกูตกกูตก ตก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 
จะลงไปยัง
หลีแม่งเนี่ยกู
ไปยังวงบีบไปยังแล้วไป
เออโอ้ยตกโอ้ยสูไอ้บอลวิ่งเลยลาลาอยู่เว้ยเราค่อยๆลงมา
เอา ไปเอา สามสองสาม สองสามชิวๆ
แต่มันมีของนะอีห้องน่ะหนาเขาเนี่ย
เออ
พูดอ่ะ
มาได้วันมาได้วัน ได้อยู่จังหวะนี้มีระเบิดมีระบงระเบิดหรือเปล่า
บอกบอกยังไรพี่ตาม
เออ ไก่จะทำยังไงครับจังหวะนี้ไอ้ไก่เอาเราเห็นคนจะลง
เฮ้ยโคตรแม่มึงมันมันโคตรแม่มึงเอ้ยกลัวสิบัลลี่วะนั่นแม่งลี่ก้อนกูอีกบักปอบมึงเอ้ย
อะไรวะ
โอ้กูตื่นเบิด
เออ เอาคนละตีครับคนละตีปล่อย
อุ้ยหลามันลี่ก้อนได้หล่ะตัวเจาะเอาเลยล่ะเออ มันใส่กันละมันใส่กันละมันลี่ก้อนได้แม่มึงเหรอ
ไปโดดลงไปโดดลงไปเลยละ โดดลงไปเอาเลย
จังหวะนี้ละจังหวะนี้ละจังหวะนี้ละตัวเดียวละตัวเดียวคุณลุ้นละเอาแล้วน้องทิพย์เกิดยังไงครับไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่าโอ้โห
มันอยู่มันอยู่มันอยู่ เอาวะ เอาวะ
เออโอ้ไม่น่าเชื่อว่าจะได้แซมนะครับผมโอ้ยเราก็ตึงเกินนะ